สวัสดีครับวันนี้ตะลอนไปเดินเที่ยวไปนะครับ เราพามาตะลุยวัดภูเก็ตกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้าวัดนะครับ ก็เวลาเช้านี้ก็เวลาประมาณ7โมงนะครับ7โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราสักการะ บูชาพระพิฆเนศนะครับ ที่อยู่ด้านหลังโบสถ์ก่อนนะครับ แล้วก็เราเข้าไปสักการะบูชาพระประธานด้านในกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงพิณนะครับเรียก แขกผู้มาเยือนนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของอุโบสถนะครับ วัดภูเก็ตนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ เช้านี้นะครับ แล้วก็มาฝากพวกเรากันนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับ หน้าอุโบสถนะครับ และตรงนี้ก็เป็นที่เช่าพระนะครับ แล้วก็ปิดทองลูกนิมิตกันนะครับ ด้านล่างก็เป็นฮักนาไทลื้อนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวเรากราบพระ ประธานแล้ว เดี๋ยวเราลงไปเที่ยวด้านล่างกันนะครับ อันนี้ก็มีน้องๆนะครับ เอาอาหารมาให้ปลานะครับ เป็นสไลเดอร์นะครับ ให้อาหารปลาแบบสไลเดอร์นะครับ พอเทลงไปปุ๊บปลากระโดดฮุบ นะครับ ก็เป็นอีกอรรถรสหนึ่งนะครับ ก็มาฝากพวกเรานะครับ ถ้าน้องๆคนไหนที่มานะครับ ก็ มาให้อาหารปลากันได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านของ ร้านกาแฟนะครับ มันจะมีร้านกาแฟแล้วก็มี ที่เช่าบูชานะครับ เหรียญต่างๆนะครับ แล้วก็ปิดทองลูกนิมิตนะครับ แล้วก็ เขียนชื่อนะครับลงที่ใบโพธิ์นะครับ แล้วก็ มีการซื้อที่ดินเพื่อถวายวัดนะครับ ก็สนใจนะครับร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ อันนี้เราก็เข้ามาในอุโบสถนะครับ มากราบพระพุทธรูปก่อนนะครับ พระประธานนะครับ ประจำอุโบสถนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ภายในอุโบสถนะครับ นี่ก็เราไม่ได้มีการ เช่าซื้อนะครับที่ดินนะครับอันนี้เขาเอาซื้อเป็นโฉนดจริงๆนะครับเอามาแฝงนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนากันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านข้างของอุโบสถนะครับสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนคนเดินนะครับภูเก็ต Walking Street นะครับ ก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าพวกโอท็อปต่างๆนะครับ มาขายพวกเรานะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ ฮักนาไทลื้อกันนะครับที่อยู่ด้านหลังวัดภูเก็ตนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับถนนคนเดินนะครับแล้วก็ฮักนาไทลื้อนะครับก็จะมีพวกร้านกาแฟนะครับมีเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีสินค้าโอท็อปต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปเลือกชมเลือกซื้อเลือกหากันนะครับเป็นผ้ามัดย้อมนะครับสีไม่ตกนะครับ ก็น่าสนใจนะครับตอนนี้ นี่ก็เป็นถนนสำหรับเดินนะครับ สานด้วยไม้ไผ่นะครับ ก็ได้บรรยากาศดีมากนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไป
ไหน
ชิมไก่มะแขว่น
ไก่อะไรดิไก่อะไรดิ
ของเจ๊แก้วกันนะครับ
หยิบมาหน่อยหยิบมาโชว์หน่อย
ก็ใครที่มาวัดภูเก็ตนะครับเราก็มาอุดหนุนเจ๊แก้วนะครับไก่มะแขว่นข้าวเหนียวส้มตำได้นะครับ
หยิบขึ้นมา จะออกโทรทัศน์แล้ว ไปเปิดดูนะ นี่นะไก่มะแขว่นนะมาชิมกันได้เจ๊อะไร
นี่นะครับ ช่วยมาหนุนแกหน่อยนะครับ
ชื่อเจ๊อะไร
คลิปนี้แกออกโทรทัศน์นะครับ
เจ๊แก้วนะ ที่ตลาด
เจ๊แก้วนะครับ
อะไรวัดถนนคนเดินเนาะ วัดภูเก็ตน่านนะครับ โอเค
ก็ทริปนี้ก็ฝากตะลอนไปเดินเที่ยวไปด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับอันนี้เจ๊อ้อนนะครับข้าวซอยนะครับ
นี่ร้านข้าวซอยเนาะ ร้านข้าวซอยเจ๊อะไรนะ เจ๊อ้อนนะ
อาหารตามสั่งนะครับ
กล้วยแขกเจ๊อะไรเอ่ย
อันนี้ก็เจ๊อีทนะครับกล้วยทอดนะครับ
เจ๊อีน้อยหยิบมาโชว์หน่อย จ้า อร่อยอร่อยกล้วยแขกก็อร่อย
ก็ก่อนกลับก็แวะถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวก็ อุดหนุนนะครับ แม่ค้าแม่ขายกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากตะลอนไปเดินเที่ยวไปด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้ไข่ป่ามนะครับ อันละ10 บาทนะครับไม่แพงนะครับลองชิมกันนะครับ ถ้ามาจังหวัดน่านแล้วต้องกินไข่ป่าม ย่างนะครับ แล้วก็ ไก่มะแขว่นนะครับ คล้ายๆพริกไทยบ้านเรานะครับทริปนี้ก็ฝากตะลอนไปเดินเที่ยวไปด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ